สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่วงช่องแอน ชาแนลนะคะ ตอนนี้ลมแรง ฝนกำลังจะตก นี่นะคะ พายุกำลังมา แต่ว่าลมมาก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ลมมาก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ นี่คือภาพบรรยากาศตอนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือสวนป่ายางนะคะ ป้าสอไปไหนมาเอ่ยนะคะ อ๋อป้าสอไปทิ้งขยะมา ตอนนี้ฝนก็กำลังจะตกลงเม็ดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือภาพบรรยากาศตอนนี้นะคะ ฝนกำลังจะตกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ตรงหลังบ้านลุงพลป้าแตนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าเนาะ รถกาแฟก็ไปอยู่ทางนู้นนะคะ นี่นะคะ คือภาพบรรยากาศร้านกาแฟก็อยู่ทางนู้นนะคะ คอฟฟี่นะคะ ไป เดี๋ยวเราเดินไปดูบรรยากาศทางนู้นนะคะ นี่คือภาพบรรยากาศวันนี้นะคะ วันนี้ก็จะมีนางรำด้วยนะคะ ฝนก็กำลังจะตกนะคะ ลุงก็เนี่ยค่ะ อยู่หน้าบ้านนะคะ แม่บางหอมก็ยังอยู่นะคะ อันนี้พ่อถานะคะ พ่อถาก็ยังอยู่นี่นะคะ สวัสดีค่ะพ่อ พ่อก็ยังอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมา เอ่อ แยกขวดแยกขยะตรงนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมา แยกขยะตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง แอน ชาแนล ด้วยนะคะ นี่ก็ขออนุญาตลงคลิปกับ เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ